สวัสดีครับ นี่ผมจะมาสอนโหลดเกม Inazuma Eleven Go โคโนสโตนกันนะครับพาไปดูแล้วไปเข้าเอ้ยผิด ก็ แล้วพิมพ์หาเว็บนี้นะครับ พิมพ์หาเว็บนี้ พิมพ์หาเว็บนี้นะครับ ก็ ถ้ามาพิมพ์หาใช่ไหม พิมพ์หา พอเราพิมพ์หาใช่ไหม นี่ไงครับทุกคนหาเกมนี้แล้วกดค้นหา กดที่กดค้นหาก็กดตรงนี้ แล้วก็ กดตัวนี้นะครับ นี่ครับ กดอันนี้เลย ให้ทุกคนกดอันนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลย ไฟล์ดาวน์โหลดก็ ไฟล์ขนาดไฟล์ก็ ประมาณ ขนาดไฟล์ก็ ครับ ถ้าเราของคนถ้าคนโหลดเสร็จ กดแต่ไฟล์ไปกดค้างอ่ะ กดค้าง กดค้าง เดี๋ยวรอนี้มันโหลดเสร็จก่อน นี่อันนี้ไฟล์เกมนะ <coughs> ถ้าเราโหลดเสร็จแล้ว ถ้าโหลดเสร็จเข้าแอปนี้นะครับ แอปนี้ ถ้าโหลดเสร็จก็เข้าแอปนี้ แอปส้มแอปเนี้ย อันนี้เป็น Inazuma Eleven Go นี่ครับ เราเข้ามาให้ดูเลยนะ ได้เดี๋ยวเราเข้ามาให้ดู นี่ครับ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีเล่นในมือถือแบบนี้ คือเอาไปโหลดตามได้นะครับ อันนี้ผมนี่ ก็เล่นได้ อันนี้เป็น ภาคโกกาแล็กซี่นะครับ นะครับผม ก็เล่นได้แต่มันแหลกๆนะของผมอะ ก็ข้ามเลยครับ กดได้เลยนะครับ เหมือนภาคที่ผ่านๆมาครับ เหมือนที่ภาคที่ผ่านๆมานะ ภาคที่ผ่านๆมา ภาคเอ็นอันนี้ไม่ใช่ภาคเอนโดอันนี้เป็นภาค เรนมานะครับ โดยปกตินะครับ อันนี้เป็นจะดูนะครับนี่ ก็เล่นได้นะ ก็เล่นได้นี่เราอันนี้เรามาดู คัดเลือกทีมชาติญี่ปุ่น นี่ครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ กดข้ามเลยนะกดข้ามนะครับ มาแล้วกดข้ามมาเลยนะครับ อันนี้คางิยาม่า ก็เล่นได้เดี๋ยวผมจะมา อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอเราโหลดเสร็จก่อนนะครับ จะตัดก่อนนะ ตัดตอนที่มัน พอโหลดเสร็จ แล้วก็กดนี้กดแยกไฟล์ไปที่นี่ กด ไฟล์แล้วก็รอเหมือนเดิมตัดคลิปแบบเสร็จแล้ว นี่ครับ แต่ไฟล์ก็เป็นไฟล์ตีไฟล์เกมแบบนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับแอป อันนี้เดี๋ยวออกก่อน ยังไม่ได้นะเราต้อง เดี๋ยวเขารอไหม เขารอ จบการคลิปนี้มาคลิปนี้โคตรยาวอ่ะแค่นั้นแหละ